ไม่ได้เป็นหวัดนะอันเนี้ยมันเป็นน้ำออกปกติของหมาเนาะ หมาทำอะไรมาปลุกแม่เหรอหมาช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ไหม วันนี้แม่ต้องรดน้ำต้นไม้ในห้องนะหมาช่วยไหมคะ สะบัดหน้าหนีโอ้หมาช่วยไหมหมาช่วยไหมคะ ช่วยไหมคะ ช่วยรดน้ำต้นไม้ปะ ไม่เอาเลยจะเอาแต่สติ๊กตลกตลก ไปนอนรอก่อนเดี๋ยวทำงานก่อนรดน้ำต้นไม้ก่อนไม่ต้องเลย ไปลงป้าข้างล่างอ่ะเอาอะไรไปสิ เอาตัวดำๆไปหน่อยไม่ได้หรอต้องเอาสีขาวๆเนี่ยฮะ อ่ะไป ลงไปรอ ชอบเข้าห้องป้าไปเลย เฮ้ย ไม่ได้เลยต้องแวะชม อ่ะไปรอ รอตรงนั้นแหละน่ะ มารอนี่ นี่ค่ะคุณป้าเขารักลูกเขาไหมชมพู่เพชรโลละ80ค่ะ เนี่ย อ่ะไป กินไปแค่นั้นก่อน ต้องล่างไปก่อนพอดี เขาฉีดล้างบ้านอยู่เนาะ ชามมาเอาชามมาเอาชามขอตุ๊กตาก่อนขอตุ๊กตาก่อนน่ะจะกินไหมข้าวอ่ะอ้าวอ้าว ยังไม่ต้องห่วงลุงเล็กเขามานี่ขออ่ะเอาชามไปให้แม่เออเอาชามไปรอที่ลุงเล็กเลยไปรอที่ลุงเล็กเลยเออเดี๋ยวตามไป ไปรอเลยไปรอเลยอ่ะหมุนหมุน อ่ะนั่งลง นั่งลงรอนั่งลงก่อนนั่ง นั่งลงเอออย่า รอก่อนเลย 1 2 3 4 5สวัสดีค่ะเออไป อันนี้หมาสั่งคนแล้วนะพอ5ปุ๊บมันหวัดดีแล้วแม่โอก็หวัดดีตามมันของคุณนายพาเพลินกับของปู่นะคะพี่สาวส่งมาให้พี่ไมายส่งมาให้ค่ะส้มโชกุนนะคะมาจากร้อยเอ็ด คนส่งให้ส่งมาจากร้อยเอ็ดค่ะมาดูเดี๋ยว นี่เจน เจน หนึ่งลังเลย เห็นเปล่า นี่เสร็จเลยพี่ไม้บอกว่าให้ปู่กินแล้วให้แบ่งพาเพลินนิดหน่อยนะ รู้เปล่า เอาไหนหนูหยิบได้ปะ ไหนไหน มาเดี๋ยวแม่ให้กินหนึ่งลูกโอเคนั่งลงเดี๋ยวปอกให้กินนี่ รอหยุด นี่เม็ดออกแล้วนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทีละชิ้นนะเอาเม็ดออกก่อนนี่เม็ดออกเรียบร้อยนะคะนี่แม่โอกินเอง อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอร่อยอร่อย อ่ะพี่เล็กต้องใส่ชุดก่อนเปล่า อ่ะ พอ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 โอเคโอเค